สวัสดีค่ะ พบกับพันธุ์สะใภ้ตุรกีค่ะ วันนี้ก็เป็นมื้ออากาศสดใสนะคะ พันกับพาน้องอีซ่าออกนอกบ้านอีกแล้วค่ะ ช่วงเวลาที่เราออกจากบ้านก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะ พี่น้อง ช่วงนี้ก็สีสังเกตเห็นเด็กน้อยนะคะยังกลับจากโรงเรียนนะคะ เด็กประถมนะคะ เด็กน้อยกลุ่มนี้เขาก็จำพันได้นะคะ เพราะว่าไปเรียนภาคเจอกันประจำนะคะวันนี้ก็สิพาคุณชายหน่อยไปกินข้าวเที่ยงร้านอาหารนะคะ พี่น้องเดี๋ยวตามไปชมนำกันเด้อค่ะ แถวนี้โรงเรียนหลายค่ะพี่น้อง อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ค่ะย่างออกมามีแต่โรงเรียนนะคะ พี่น้อง เพราะว่าอหย่างเพราะว่าคนตุรกีมีลูกหลายนะคะ เด็กน้อยหลายค่ะ พี่น้อง โรงเรียนก็เลยหลายนะคะ รัฐบาลเขาก็เลย support หลายหม่องนะคะ พี่น้อง ทั้งโรงเรียนรัฐบาลทั้งโรงเรียนเอกชนค่ะ ช่วงนี้ก็ช่วงเทศกาลถือศีลอดนะคะ พอน้องอีสากับพันกะเลิกถือศีลอดแล้วนะคะ พี่น้องเพราะว่าปีนี้ร้องแล้วมือแรกมือที่สองพอน้องอีสาไปทำงานเพิ่นหิวข้าวค่ะ พี่น้อง เพิ่นบ่ไหวเพิ่นก็เลยเลิกนะคะ ปีนี้ปีเดียวที่แบบว่าบ่ถือศีลอดนะคะ พี่น้อง แต่ปีผ่านๆมาก็คือแบบว่าถือศีลอดต่อติดต่อกันตลอดเลยค่ะ ทุกปีค่ะ ปีนี้ก็ลาไว้ปีหนึงค่ะ เดือนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเริ่มอ่าเข้าหน้าฝนหน้าร้อนนะคะ เปลี่ยนเป็นหน้าฝนนะคะ แล้วก็สิเปลี่ยนไปเป็นหน้าร้อนนะคะ พี่น้อง ดอกไม้ต้นไม้ก็เริ่มออกดอกออกใบนะคะ ปีนี้หิมะตกน้อยนะคะ ตกเที่ยเดียวแล้วก็ตกบ่หลายนะคะ แต่ว่าต่างจังหวัดตกหลายนะคะ พี่น้อง มาถึงร้านอาหารแล้วพันก็สั่งอาหารให้น้องอีซ่านะคะมานี่ก็สิสั่งเป็นอ่าเคบับชีสนะคะ ข้างในเป็นชีสแล้วก็เฟรนช์ฟรายน้องอีซ่านะคะก็สิมาเป็นเซตกันนะคะ แล้วก็มีพาสต้านะคะ ส่วนพันเองพันก็สิกินกาแฟนะคะ พี่น้องกาแฟดำนะคะ กาแฟดำใช้น้ำตาลแค่นั้นนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยรู้สึกว่าสิง่วงแล้วค่ะ ต้องการโดบนะคะ พี่น้อง
แม่ก็กินกาแฟค่ะ กาแฟแก้วนี้ของพันค่ะ วันนี้มากินข้าวนอกบ้านกันกับอีซ่านะคะทุกคนอ่าให้ดูใกล้ๆค่ะให้ดูใกล้ๆพาสต้านะคะพาสต้า แล้วก็ชีส อ่า เคบับชีสอู้ inside ชีสน่ะอีซ่าบับว้าว
Oh, it's so squishy.
โอ้ inside cheese
It is so squishy.
น่ากินมากเลยค่ะ ว้าว ข้างในเป็นชีสนะคะ
I wanna go.
อีซ่า <laughs> ข้างในเป็นชีสนะคะ เดี๋ยวลองให้อุ่นๆสักหน่อย ตอนนี้ร้อนมากอู้ชื่อ no no ว้าว you like this? Do you like this? อีซ่า Do you like this inside cheese?
I know cheese.
อีซ่าอยากกินมากเลยนะคะ เมนูนี้ อันนี้อีซ่าออเดอร์เองนะคะ เป็นเหมือนเหมือนเอ่อเคบับไส้ชีสนะคะ เคบับไส้ชีส
สองแม่ลูกก็ลงมือรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ พี่น้อง เคบับใส่ชีสอร่อยมากเลยค่ะกลมกล่อมค่ะพี่น้อง ชีสกับแป้งนุ่มๆนะคะ พี่น้องเข้ากันดีมากเลยค่ะ ส่วนพาสต้านี่ก็สิใช้เครื่องหลายจักหน่อยนะคะ เป็นแบบพาสต้าปรุงเครื่องของแบบตุรกีนะคะ พี่น้องพันบ่ค่อยมักนะคะ กินมันขึ้นจมูกนิดนึงค่ะ แต่ว่าน้องอีซ่าก็กินได้ละค่ะ มันออกจะออกรสเผ็ดนิดนึงนะคะ
ไปสินะ คนอ่ะ <laughs>
อีซ่าก็แซ่บหลายนะคะ พี่น้อง กินก็กินไปหลายชิ้นนะคะ เคบับนะคะ แล้วก็พาสต้านะคะ
อืม
กินเป๊ปซี่น้ำค่ะ เด็กน้อยก็สิมีความสุขหลายนะคะเนาะ สองแม่ลูกก็มาร้านนี้กันดูค่ะ พี่น้องมาจนว่าเจ้าของร้านเขาจำได้พุ่นละค่ะ มาร้านนั่นไปร้านนี้ไปร้านนั่นไปร้านนี้ค่ะ พี่น้องก็วนเวียนอยู่จังซี่ล่ะค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ มีน้องคนไทยโทรมาหานะคะสองคนนะคะโทรมาปรึกษาเรื่องวีซ่านะคะ พี่น้อง อ่าเขาเฮ็ดวีซ่าไปแล้วยื่นวีซ่าไปแล้วโดนปฏิเสธนะคะวีซ่าเขาบ่ทำให้นะคะ พี่น้องบ่ผ่านนะคะ ก็เป็นอหย่างที่ยากนะคะ ช่วงนี้ตุรกีนะคะ เพราะว่าใกล้สิเลือกตั้งการเลือกตั้งก็ไล่ๆกันกับบ้านเฮานะคะ พี่น้องใกล้สิเลือกตั้งแล้วนะคะ ก็เลยทุกอย่างเขาก็เลยต้องเคลียร์ให้มันแบบพร้อมนะคะ พี่น้อง น้องเขาก็ปรึกษานะคะ ว่าถ้าวีซ่าบ่ผ่านเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะคะก็แนะนำไปตามที่เฮาฮู้นะคะเนาะพี่น้อง วีซ่าถ้าบ่ผ่านนะคะเฮาก็ต้องบินออกนอกประเทศนะคะไปจอบ ประเทศใกล้ๆนะคะ แล้วกลับเข้ามาใหม่นะคะ แบบนี้ก็เป็นอีกทางออกอีกวิธีหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาใหม่มายื่นวีซ่าใหม่นะคะ พี่น้อง แต่ว่าการมายื่นวีซ่าใหม่น่ะก็บ่รู้ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านนะคะ อันนี้พันก็แนะนำไปตาม ที่คนอื่นเขาเฮ็ดๆกันนะคะ พี่น้อง แล้วก็มีอีกทางหนึ่งนะคะ น้องเขาก็ต้องเปลี่ยนจากการจองทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ walk in เข้าไปทางออฟฟิศวีซ่าใหญ่นะคะ เพื่อไปสอบถามรายละเอียดการยื่นวีซ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็ซื้อบ้านอยู่ตุรกีนะคะ มีบ้าน มีที่อยู่อาศัยอยู่ตุรกีนะคะ แล้วน้องอีกคนนึงก็ มีแฟนแล้วก็สิแต่งงานอยู่ตุรกีนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เลยแนะนำไปประมาณนี้นะคะ ก็เป็นทางออกอีก สองทางเลือกนะคะ ให้น้องเขา พยายามยื่นวีซ่าให้มันผ่านนะคะ หลังจากกินอาหารไปสักพักหนึ่งนะคะน้องอีซ่าก็ออกฤทธิ์นะคะ พี่น้อง น้องอีซ่าปวดท้องนะคะ ปวดท้องเข้าห้องน้ำค่ะพี่น้องพันก็ต้องฟ้าวนะคะ เพราะว่าอาหารกับบ่ทันได้เบิดนะคะ กินไปเอ่อเคบับชีสกับสิเบิดแล้วล่ะค่ะแต่ว่าพาสต้ากับบ่ทันเบิดนะคะ พี่น้อง แม่ก็ต้องฟ้าวกินนะคะฟ้าวกินนะคะ เพราะว่าน้องอีซ่าปวดท้อง แล้วน้องอีซ่าก็สิบ่ยอมเข้าห้องน้ำทั้งร้านอาหารนะคะร้านอาหารเขาก็มีห้องน้ำค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ยอมเข้าห้องน้ำนี้นะคะ ปวดท้ายนะคะ พี่น้องบ่ได้ปวดเข้าห้องน้ำน้อยๆนะคะ ปวดใหญ่ๆเลยค่ะ พี่น้องต้องฟ้าวพาน้องกลับบ้านค่ะเงือดหลายค่ะ จ่ายเงินเสร็จแล้วก็พาน้องอีซ่าย่างออกมาสิกลับบ้านนะคะ ต้องมาทางลัดเลยนะคะ พี่น้อง เพราะว่าน้องอีซ่าฟ้าวค่ะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวบ่ฮอดบ้านนะคะ พี่น้อง แต่ว่านางก็อดกันนะคะบ่ยอมบ่ยอมถ่ายข้างนอกนะคะบ่ยอมปล่อยข้างนอกเลยค่ะ พี่น้อง อีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้วค่ะ แต่อยากหัวนะคะ แม่ว่าสิพาไปกินข้าวนะคะ อุตส่าห์ไปแต่ตอนเที่ยงฟ้าวไปนะคะ ว่าสิพาไปเล่นสวนสวนสาธารณะว่าสิพาไปเล่นของเล่นนะคะ เธอก็มาปวดท้องก่อนนะคะ สรุปแล้วมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปไสไกลนะคะ ไปแค่ร้านอาหารก็จบค่ะพี่น้อง
How are you? สบายดีไหม I want go toilet. Yes, I want go toilet. อ่า
มื้อนี้ช่วงค่ำก็พ่อน้องอีสากลับมาพร้อมกล่องของขวัญจากบริษัทนะคะ ของขวัญรามาดานนะคะ พี่น้อง ช่วงถือศีลอดนี้บริษัทต่างๆเพิ่นก็สิแจกพวกอาหารแห้งนะคะ ให้กับพนักงานนะคะ พี่น้องพ่อน้องอีสาก็แบกมาลังหนึ่งค่ะ พี่น้อง มีพวก
เนี่ย
เอ่อกาแฟพวกชาพวก
โอ้อันนี้บริษัทให้มานะคะ
เกลือพวกพาสต้าต่างๆนะคะ
โอ้
เครื่องปรุงรสพวกซุปต่างๆนะคะน้ำมันพืชนะคะ
บริษัทให้มานะคะรามาซันรามาซัน
มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ขอรามาซัน
แจกหลายนะคะพี่น้อง
รามาซัน to eat food by the
ได้มาลังใหญ่ลังหนึ่งเลยค่ะ
โอ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนกับของขวัญรามาซันนะคะ
้ ได้มาเยอะเลย
ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะพี่น้อง
แจกอาหารนะคะกล่องใหญ่เลยค่ะ
ก็ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปยาวๆด้วยค่ะ
อ่า so you like this?
ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Alright, I take picture your ice cream. Good. Oh, Ramadan Day. Happy Ramadan Day. ใช่ไหม See you. Bye bye ก่อน Hello. Bye bye. See you.